รถแฮชแบ็กห้าประตูหลุดจองกับคันนี้เลย Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง High ปี สองพันยี่สิบ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆ สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงาน ออปชั่นมาจัดหนักจัดเต็มกับคันนี้ ไมล์ใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่เพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นน้องป้ายแดงเลย สภาพกริบๆเดิมๆโรงงาน ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำเบาะหนังสวยๆ สภาพสมบูรณ์เดิม เดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงเท่ๆดูสปอร์ตแบบนี้นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไมล์เดิมแท้โรงงานนะคะ คันนี้ไมล์ หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น มาพร้อมหน้าจอนะคะ ระบบสัมผัสให้แล้วเรียบร้อยและระบบแอร์ออโต้ด้วย ถ้าใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดเลย ขับฟรี เก้าสิบ วัน เครดิตดีจัดยอดได้เต็มนะคะ ออกรถฟรีดาวน์สนใจฝากดูคลิปนี้ให้จบและโทรมาหานุชตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันกับตัว Yaris คันนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะนุชมีรถสวยๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะ กับตัว Yaris นะคะ ตัวไฮเลยนะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ คันนี้ไมล์ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น เป็นน้องป้ายแดงเลยลูกค้าสุดคุ้มเลยนะคะ คันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสบายๆเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทตลอดอายุสัญญาเลย เครดิตดีจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ต้องคันนี้เลยนะคะ กับ Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวไฮปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเลยสวยๆ การันตีโครงสร้าง ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไม้มาแน่นอน ไมล์เดิมแท้โรงงานนะคะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ แฮชแบ็กห้าประตูต้องคันนี้เลยนะคะ เป็นรถประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคันนะคะ แถมยังช่วยขนของได้เยอะมากๆเลยนะ ถ้าสนใจเดี๋ยวฝากชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันกับตัว Yaris คันนี้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ สำหรับในส่วนด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นกระจังหน้าสีดำสภาพสวยๆเดิมๆโรงงานนะคะ ไฟหน้าคันนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วนะคะ ลูกค้าเรียบร้อยนะ มาพร้อมโคมไฟใส่กิ้งสภาพสมบูรณ์ และมีไฟตัดหมอกด้านหน้าให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ กันชนด้านหน้าไม่มีริ้วรอยการชนหนักหรือว่าสะกิดหินแต่อย่างใดสภาพสวยๆเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวแม็ทคันนี้ก็ได้เป็นแม็ทเดิมโรงงานด้วยสวยๆสภาพสมบูรณ์เลยขอบ สิบห้า นะคะ ยางปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ เส้นนะ ดอกยางถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด และดอกยางยังมีการใช้งานได้ติดนานเลยนะคะกับคันนี้ ซุ้มล้อภายในนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างต่างๆ รอยเมคอาร์คหรือว่ารอยโช้คเนี่ยนะคะสภาพนะคะเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะคะ และคันนี้นะคะได้เป็นกระจกมองข้างเป็นสีดำมาพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวแล้วเรียบร้อย กระจกด้านหน้าตัวรถคันนี้ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ ด้านหน้าตัวรถ และภาษีพรบคันนี้เราต่อให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นรถน้องป้ายแดงเลย ราคาค่อนข้างถูกมากๆ อยู่เพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ออปชั่นมาเต็มเป็นแฮชแบ็กห้าประตูและประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก สวยเดิมกันตีโครงสร้างเลยนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะในส่วนของตัวกระจกรอบคัน กระจกเดิมโรงงานโตโยต้าแบบนี้เลย พร้อมกันในส่วนของสัญญาณติดตั้งกันขโมยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือเปิดสีโครเมียมสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานเลยนะคะคันนี้ ภายในตัวรถตกแต่งเป็นโทนสีดำเบาะหนังเบาะหนังสวยๆเดิมๆ เย็บตะเข็บด้วยด้ายนะคะ สีแดงเท่ๆดูสปอร์ตแบบนี้ให้แล้วเรียบร้อย ภายในออปชั่นมาเต็มมากนะคะ ด้านหน้าจอแบบสัมผัสให้แล้วและระบบแอร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบระบบเกียร์ออโต้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานเลยนะคะ มากันต่อในส่วนของตัว โครงสร้างนะคะน็อตทุกตัวสภาพเดิมๆโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ แผงประตูด้านข้างสวยเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ กริบๆน็อตทุกตัวอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ การันตีในส่วนของโครงสร้างรถเดิมโรงงานแน่นอน แผ่นเพจคันนี้เรายังมีให้เห็นชัดๆเลยนะคะ ในส่วนของเสา บี เดิมแท้โรงงานน็อตทุกตัวยังอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะแต่อย่างใดนะคะ รถสวยๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยน้องป้ายแดงนะคะ ไมล์ใช้งาน หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะ ได้รถนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ไปใช้งานด้วย และด้านหลังตัวรถนะคะ มาพร้อมด้าน ตัวเบาะคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานเช่นเดียวกันสวยๆเลย เดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงนะคะ สวยๆเดิมๆดูสปอร์ตแบบนี้ ด้านหลังนั่งสะดวกสบายกว้างขวางแน่นอนนะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ โครงสร้างต่างๆ รอยเมคอาร์คน็อตต่างๆ อยู่สภาพเดิมๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ คันนี้เป็นรถน้องป้ายแดงเลย ไมล์ใช้งานเพียงแค่ หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ คุ้มค่าแน่นอน ผ่อนสบายๆเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทตลอดอายุการใช้ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพออกง่ายด้วยนะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยากได้รถมือสองไว้ใช้งานคุณภาพดีคัดเกรดนะคะ แนะนำติดต่อมาหานุชได้เลยนะ ทางร้านเรานะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน และมีส่งรถสไลด์ฟรีให้ด้วยนะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังคันนี้ไฟท้ายเดิมๆนะคะ ด้านล่างมาพร้อม ในส่วนของกันชนด้านล่างติดตั้งไฟทับทิมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ระบบนะคะรักษาความปลอดภัยการถอยหลังคันนี้ติดเซ็นเซอร์ด้านหลังให้แล้ว สอง จุด และกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะคันนี้ออปชันนะคะค่อนข้างเต็มเลยนะคะ และในส่วนของกระจกด้านหลังก็เป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวแต่อย่างใดพร้อมติดตั้งสปอยเลอร์เท่ๆแบบนี้ให้แล้วเสาอากาศด้านบนสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ มากันต่อในส่วนห้องเก็บสัมภาระคันนี้ค่ะ บอกเลยว่าเก็บข้าวของได้เยอะมากเช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่จะนำรถคันนี้ไปวิ่งใช้งานใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่านะคะใช้งานในการขนขนของไปขายในตลาดนัดต่างๆ หรือว่าขายของออนไลน์ คันนี้ตอบโจทย์เลยลูกค้าจ๋าด้านหลังตัวรถเก็บของได้จุกๆเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน โครงสร้างเดิมโรงงานน็อตทุกตัวสภาพสมบูรณ์เดิมทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขแต่อย่างใดสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ มาพร้อมถาดรองแบบนี้ให้แล้วนะคะ สวยๆเลย บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถน้องป้ายแดงเลยจริงๆ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยใหม่เดิมทุกอย่างเลยนะคะ นี่ด้านล่างอุปกรณ์ด้านล่างครบครันหมดเลยนะคะออปชันมาเต็มทุกอย่างเดิมสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะ มากันต่อค่ะในส่วนของด้านข้างประตูนะคะด้านข้างประตูทั้ง สี่ บานนะ สภาพสมบูรณ์เดิมแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการถลอกขีดขาดแต่อย่างใดน็อตทุกตัวเดิมแท้โรงงานนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ การันตีในส่วนของตัวโครงสร้างเลย ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ถ้าไปตรวจสอบเจอร้านเรานะคะ ยินดีคืนเงินให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เรามาดูกันต่อค่ะในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันบ้าง บอกเลยนะคะว่าคันนี้ไมล์ใช้งานน้อยและออปชันค่อนข้างเต็มเป็นรถมือเดียวด้วยนะคะคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้สตาร์ทเครื่องขึ้นมาลูกค้าจ๋าเรือนไมล์สภาพสวยมากสีฟ้าไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปด กิโลไมล์เดิมแท้โรงงานพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมระบบรับสายวางสายได้ด้วยนะคะคันนี้คุ้มค่าเลย ด้านหน้าจอคันนี้นะคะ ก็อย่างที่แจ้งเลยมาพร้อมกล้องถอยหลังให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้ชัดละเอียดนะคะ บอกเลยว่าระบบรักษาความปลอดภัยของเขามาแน่นมาก ไม่พอเพียงนั้นยังมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย สอง จุดค่ะ ระบบแอร์ออโต้นะคะ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำสภาพเดิมๆโรงงาน หัวเกียร์เรียบเนียนนะคะ มาพร้อมเกียร์ระบบออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ลูกค้ามีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สามารถออกคนเดียวได้เลย หรือว่าลูกค้าที่มีนะคะ พนักงานบริษัท หรือว่าขับ Grab ขับแท็กซี่นะคะ หรือว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์ต่างๆ ก็สามารถออกได้ออกง่ายเช่นเดียวกัน ขอแค่ไม่มีติดประวัติแบ็คลิสต์บูโรแค่นั้นเลยนะคะ นุชช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ บอกเลยใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ สวยๆ เดิมๆ คันนี้แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ตัว Yaris ตัว High ตัวท็อปสุดเลยนะคะ สวยๆ ผ่อนสบายๆ เดือนละเพียงแค่ เจ็ดพัน มาพร้อมไมล์ใช้งานน้อย เพียงแค่ หมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวนุชจะพาไปรับชมนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้บ้าง ว่าสภาพจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้สภาพเดิมโรงงานเลยนะคะ ร่องรอยไม่มีแน่นอนนะคะ การพลิกคว่ำชนหนัก ในส่วนของตัวโครงสร้างน็อตทุกตัวสภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ การตีโครงสร้างใหม่เอี่ยมกริบๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว High ตัวท็อปเลยนะคะ ลูกค้า ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ใช้งาน หมื่นเจ็ดพัน กิโล ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆ เดือนละเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทตลอดอายุสัญญา ต้องคันนี้เลย สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะ เผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ